สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องนี้คือแหล่งรวมข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถและการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับโลกยานยนต์ ไม่ว่าคุณจะชอบรถสปอร์ตรถครอบครัวหรือรถสมรรถนะสูงเราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรุ่นที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่ๆที่เรานำมาให้คุณชมก่อนใคร วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่เรียกได้ว่าเขย่าวงการรถยนต์เลยทีเดียว เพราะชื่อที่หายไปจากถนนมานานหลายปีได้กลับมาแล้วกับรูปลักษณ์ใหม่ และขุมพลังสุดโหด พอนทิแอค GTO ปี สองพันยี่สิบหก กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่หลังจากที่ พอนทิแอค ถูกยุติการผลิตไปนานหลายปี หลายคนอาจสงสัยว่า พอนทิแอค ยังอยู่หรือคำตอบคือไม่ใช่ในรูปแบบเดิมแต่ General Motors ได้ฟื้นชื่อ GTO กลับมาภายใต้แพลตฟอร์มใหม่ที่ออกแบบขึ้นมาเฉพาะเพื่อรถคันนี้ ไม่ใช่การนำคามาโรหรือรถรุ่นอื่นๆมาเปลี่ยนตราแต่เป็นการคืนชีพอย่างแท้จริงสำหรับรถสปอร์ตอเมริกันคลาสสิก รูปลักษณ์ภายนอกของ GTO รุ่นใหม่ยังคงกลิ่นอายของยุค หกสิบ เอส ไว้อย่างลงตัวผสมผสานกับดีไซน์ล้ำยุคที่ดูดุดันและเฉียบคม กระจังหน้ากว้างไฟหน้าเลดแบบเรียวและฝากระโปรงหน้าที่ยาวสไตล์ muscle car ช่วยเสริมความรู้สึกสปอร์ตตัวรถดูเตี้ยและกว้างเพื่อเพิ่มแรงกดขณะขับด้วยความเร็วสูง ด้านหลังติดตั้งท่อไอเสีย สี่ ท่อและไฟท้ายแบบแยก สองฝั่งที่ออกแบบใหม่ให้ดูโมเดิร์นแต่ยังเคารพต้นฉบับ ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจของ GTO ที่แท้จริงเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตร supercharge ให้กำลังถึง หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิด หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาเพียง สามจุดสาม วินาทีความเร็วสูงสุดทะลุ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วและแรงระดับซูเปอร์คาร์เลยทีเดียว เกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดา หก สปีดสำหรับสายขับมันและเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดพร้อม paddle shift สำหรับผู้ที่ต้องการความเร็วและความแม่นยำ ช่วงล่างของ GTO ปี สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาขึ้นใหม่โดยใช้ระบบ Magnetic Ride Control Generation ล่าสุดพร้อมเบรก Brembo ขนาดใหญ่และระบบควบคุมการออกตัวที่สามารถปรับได้ตามโหมดการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบไอเสียแบบ Active ที่สามารถเปลี่ยนเสียงตามโหมดการขับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดเงียบตอนขับในเมืองหรือโหมดดุดันตอนขับบนทางโล่ง ห้องโดยสารภายในเน้นความสปอร์ตแบบพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังและอัลกันตาราพร้อมการรองรับที่ดีเยี่ยมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล สิบสอง นิ้ว และหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบห้า นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางและฟังก์ชัน Performance Data Recorder สำหรับคนที่ชอบขับในสนามหรือวัดสมรรถนะการขับขี่ ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยขับขี่ครบครัน ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติกล้องมองรอบคันและระบบ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลการขับขี่ขึ้นบนกระจกหน้าแบบชัดเจน หลายคนอาจสงสัยว่าในยุคที่รถไฟฟ้ากำลังมาแรง รถอย่าง GTO ยังจำเป็นอยู่หรือไม่คำตอบคือใช่ พอนทิแอค GTO ปี สองพันยี่สิบหก เป็นเหมือนสัญลักษณ์ขององค์การกลับมาของรถยนต์สายพันธุ์ดั้งเดิมสำหรับคนที่ยังหลงใหลในเสียงเครื่องยนต์และการขับขี่แบบดิบๆแต่ก็มีข่าวลือว่าในอนาคตอาจมีเวอร์ชันไฮบริดหรือแม้แต่ อี วี ออกมาเพิ่มเติม ราคาของ GTO รุ่นใหม่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดแปด ล้านบาท และอาจแตะ สามจุดห้า ล้านบาทในรุ่นท็อปพร้อมออปชั่นเต็มคัน ซึ่งถือว่าไม่ถูกแต่ก็คุ้มค่ากับความแรงและความพิเศษของรถรุ่นนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถกล้ามอเมริกัน และอยากสัมผัสพลังแห่งตำนาน GTO ปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในรถที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณคิดอย่างไรกับการกลับมาของ GTO ในยุคนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ